แล้วคุณลุงคนนี้ เขาก็บอกมาว่าหลวงปู่มียันต์ตรีนิสิงเห อยู่ที่ฝ่ามือ
อืม อืม
แล้วถ้าใครอยากขอตัน ยันต์ตรีนิสิงเหให้ไปว่าเอามือสองข้างวางไว้ที่ฝ่าเท้าหลวงปู่ตรงไหนก็ไม่รู้
อ๋อ
แล้วหลวงปู่จะประทานยันนี้ให้ด้วยจิตอันเป็นนิมิตแต่ว่าต้องกราบขอหลวงปู่ด้วยความเป็นแบบ
ด้วยศรัทธาด้วยความ
ใช่ค่ะว่าจะเอาไปรักษาศีลให้ดี
ใช่
อ๋อ
ศีลห้าทานศีลภาวนาไม่ขาด
นี่คือสิ่งเคล็ดลับสำคัญแหละขอพรเราต้องเป็นคนดีด้วยถูกไหม
ใช่
แล้วยันต์ตรีนิสิงเหช่วยเรื่องอะไรคะ
ใช่ อ๋อถ้าเกิดเป็นยันก็ถือว่าเป็นยันครูของหลวงปู่นะครับที่ศึกษามาจากหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมาดัน
อืม
แล้วก็หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ
พระอาจารย์ครับ
เพราะว่าอาจารย์ของหลวงปู่โต๊ะก็มีสองรูปนี้
ถ้า อ๋อที่
ที่อาตมาพอรู้นะแต่ว่ายันต์ตรีนิสิงเหเนี่ยก็น่าจะเป็นมาจากหลวงพ่อลุ่ง
อ่า
วัดท่ากระบือ
ครับ
ก็ยันตรีเนี่ยถ้าเกิดในเรื่องของ ลักษณะยันก็คือสายเหนียว สายเหนียว